ชายหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา ในสมัยพุทธกาลณกรุงราชคฤห์แคว้นมคธมีชายหนุ่มชื่อว่าสิทธาซึ่งเป็นคนที่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างแรงกล้าแม้ว่าเขาจะอยู่ไกลจากวัดพระเชตวันมหาวิหารที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่เขามักจะเดินทางมาเพื่อฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าทุกครั้งที่มีโอกาส สิทธาทำงานเป็นชาวนาเขาทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดเย็นวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังไถนาตามปกติจู่ๆท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกหนักจนไม่สามารถทำงานต่อได้สิทธาจึงตัดสินใจที่จะใช้เวลานี้เดินทางไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสิทธาต้องเดินทางผ่านป่าทึบและข้ามแม่น้ำหลายสายแต่ด้วยศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธเจ้าเขาก็ไม่ย่อท้อเมื่อมาถึงวัดพระเชตวันมหาวิหารสิทธากราบนมัสการพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงทราบถึงความยากลำบากในการเดินทางของสิทธาทรงตรัสว่า สิทธาความพยายามและศรัทธาของท่านนั้นยิ่งใหญ่ความภาคเพียรของท่านจะนำพาไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง จากนั้นพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเกี่ยวกับอริยสัจสี่ซึ่งเป็นหลักธรรมที่สำคัญในการปลดปล่อยตนจากความทุกข์สิทธานั่งฟังด้วยใจที่เปิดกว้างและสงบหลังจากฟังธรรมสิทธาเข้าใจในหลักธรรมและได้รู้ว่าการพ้นทุกข์นั้นต้องเริ่มจากการรู้จักทุกสาเหตุของทุกการดับทุกข์และหนทางสู่การดับทุกข์ เมื่อสิทธากลับมาถึงบ้านเขาได้นำหลักธรรมที่ได้รับฟังจากพระพุทธเจ้ามาเล่าให้ครอบครัวและชาวบ้านฟังทุกคนต่างมีความศรัทธาและเริ่มปฏิบัติตามหลักธรรมทำให้หมู่บ้านของพวกเขาเต็มไปด้วยความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง สิทธาไม่เพียงแต่ปฏิบัติธรรมด้วยตนเองเขายังกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของหมู่บ้านช่วยเหลือและสอนชาวบ้านให้เข้าใจและปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำคงคานั้นกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งและเปี่ยมไปด้วยศรัทธาในพระพุทธเจ้า เรื่องราวของสิทธาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนถึงพลังของศรัทธาและความภาคเพียรในการเดินทางสู่ความรู้แจ้งและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าและดำเนินชีวิตตามหลักธรรมของพระองค์